สวัสดีครับบอสจาก DJI FuturePark ครับผม วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาถ่ายโอนไฟล์ภาพและวิดีโอกัน ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สอง วิธี วิธีแรกจะเป็นผ่านแอป DJI Mimo นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเปิด Wi-Fi และก็ Bluetooth ไว้ก่อนนะครับผม หลังจากเราเปิด สอง ส่วนนี้แล้วนะครับ ให้กลับไปที่แอปพลิเคชันของเราต่อ แล้วก็กดที่อุปกรณ์ครับผม ทีนี้เราหาชื่ออุปกรณ์ของเราได้เลยครับ Pocket สาม แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลย เสร็จแล้วนะครับเขาจะมีขึ้นให้ยืนยันเพื่อจับคู่ แล้วก็แตะยืนยันที่ตัว Pocket ของเราได้เลยครับผม พอแตะแล้วนะครับ เขาก็จะทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็รอจนกว่าเขาจะเชื่อมต่อเสร็จ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้ว โทรศัพท์ของเราจะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้ เราก็แตะที่มุมซ้ายล่างครับ เพื่อเข้าคลังภาพวิดีโอของเรา พอเราเข้าสู่หน้าคลังภาพและวิดีโอของเรานะครับ เราก็สามารถเลือกรูปภาพและวิดีโอที่เราต้องการได้เลยครับผม พอเราแตะเข้ามาแล้วจะมีตัวเลือกดาวน์โหลดนะครับ มุมขวาล่าง หรือการเล่นวิดีโอย้อนหลังเพื่อดู หรือจะเป็นการแก้ไขต่างๆ ก็สามารถทำได้ในนี้ การแก้ไขนะครับ เราก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวเลือกก็คือความงาม ฟิลเตอร์ แล้วก็ตัดส่วนนะครับ ความงามก็คือการตั้งค่าโหมด Beauty ที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ ฟิลเตอร์ก็คือเป็นการเลือกโทนสีต่างๆนะครับ แล้วก็ตัดส่วนตรงนี้ จะเป็นการเลือกไฟล์บางส่วนบางช่วงนะครับของวิดีโอเท่านั้น ส่วนถ้าเราจะลบนะครับ กดรูปถังขยะมุมซ้ายล่างได้เลย ต่อมานะครับ เมื่อเราต้องการโหลดหลายๆไฟล์พร้อมกันให้กดติ๊กถูกที่มุมขวาบนก่อน แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ หรือจะเลือกทั้งหมดของวัน แล้วก็สามารถแตะที่เลือกทั้งหมดได้เลยนะครับ เขาจะเลือกภาพและไฟล์วิดีโอทั้งหมดของวันนั้นให้เราทันที เราก็สามารถดาวน์โหลดที่มุมขวาล่างเหมือนเดิมได้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย หรือจะลบที่มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมก็ได้เหมือนกัน การถ่ายโอนผ่านแอปก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายโอนผ่านสายแบบ OTG นะครับ การถ่ายโอนผ่านระบบ OTG ก็จะเป็นการถ่ายโอนโดยใช้สาย Type C to Type C นะครับผม
ทำได้ในระบบ Android พี ซี และ iPhone สิบห้า เท่านั้น
แต่ขอย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงครับผม สำหรับ Android บางเครื่องนะครับ เราจะต้องเข้าไปเปิดระบบ OTG ตรงนี้ซะก่อน อ่ะ แล้วทีนี้เรากลับมาเสียบสาย Type C เข้าที่ตัวกล้อง Pocket และตัวสมาร์ทโฟนของเราให้เรียบร้อยครับผมปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้ เราต้องรีบกดไฟล์ Transfer OTG นะครับ เรามีเวลาให้ทั้งหมด สาม วิ ถ้าไม่ทันให้ถอดเสียบใหม่ครับ หลังจากขึ้น Connect แล้วเราก็กลับมาที่สมาร์ทโฟนของเรา ตัวสมาร์ทโฟนของเราก็จะขึ้นระบบ OTG ตรงนี้ขึ้นมา เราก็แตะเข้าไปได้เลยครับ เลือกโฟลเดอร์ ดี ซี ไอ เอ็ม เลือก DJI ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ ตรงนี้จะเป็นคลังภาพและวิดีโอของตัว Pocket ทั้งหมด ซึ่งเราสามารถเลือกรูปภาพหรือเราจะดูรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับ เวลาเราจะเลือกนะครับ ให้แตะค้างแล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการ โดยไฟล์ .lrf นะครับ จะเป็นไฟล์ที่เล่นวิดีโอ playback หลังกล้อง ตรงนี้เราไม่ต้องโหลดไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยก็ได้ครับ ให้เราก็แตะออกไปครับ เราไม่เอา โหลดแค่ไฟล์ JPEG ไฟล์ RAW หรือไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ แค่นั้นก็พอครับผม หลังจากเลือกได้แล้วเราก็ไปที่เพิ่มเติมแล้วก็คัดลอกไปได้เลยนะครับ เลือกพื้นที่ที่เราต้องการ ผมก็จะเลือกพื้นที่จัดเก็บในอุปกรณ์นะครับ แล้วก็หา อ่า ผมจะสมมุติผมจะไปลงที่ อืม อ่า Picture แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ หรือจะลงไว้ในนี้เลยก็ได้ครับผม ผมเลือกเป็น DJI แล้วกัน อ่า ผมก็จะกดวางนะครับ ไฟล์ภาพทั้งหมดก็จะถูกก๊อปไปยังอัลบั้มรูปภาพ เราก็สามารถกดเข้ามาดูในนี้ได้เลยครับผม ทีนี้นะครับ ไฟล์ทั้งสี่ก็จะถูกดาวน์โหลดมาไว้ที่อัลบั้มของสมาร์ทโฟนเราเรียบร้อยครับผม อ่า เห็นไหมมาครบเลย แต่อันนี้ผมบีบอ่านมาเป็น เอช สองหกห้า นะครับ จะไม่สามารถเล่นที่ Android เครื่องนี้ได้ มันก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น เอช สองหกสี่ นะครับผม หรือเราจะเช็คที่ตรงนี้แบบปกติของเราก็ได้ครับโฟนรูปภาพทั้งหมด อ่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเหมือนกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ